แอนนาที่รอดจากโศกนาฏกรรมยานตกจะเอาชีวิตรอดยังไงไปฟังกันค่ะ หลังจากที่แอนนาสลบไปแล้วฟื้นขึ้นมาค่ะ เธอจึงตัดสินใจซ่อมเครื่องส่งสัญญาณเพื่อขอความช่วยเหลือจากยานที่อยู่ใกล้ที่สุด เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามใน1ฉากหลากเรื่องค่ะ
ฉันเพิ่งกลับมาจากการซ่อมเสาสัญญาณ และมันแปลกมากเลย ทั้งที่วันนี้ก็ไม่มีลมแรง แต่ทำไมมันถึงหักลงมาได้ก็ไม่รู้อะ ฉันว่าที่นี่จะต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลย นี่คือบันทึกครั้งที่5ฉันแอนนา ฉันลองออกไปสำรวจข้างนอกดูแล้ว ที่นี่สภาพแวดล้อมไม่เหมาะแก่การอยู่อาศัยเลยแม้แต่นิดเดียว ดินและน้ำของที่นี่มีความเป็นกรดสูง สูงซะจนมันกัดกร่อนเสื้อผ้าหรือว่าพลาสติกให้ขาดได้เลยอะ แต่ที่สำคัญเลยนะ ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่จริงๆอะ อะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตซึ่งฉันไม่รู้ว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่า ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันได้ยินบางอย่างและรู้สึกเหมือนว่าดาวดวงนี้มีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากฉันอยู่
จากการวิเคราะห์แล้ว ด้วยสภาพแวดล้อมเช่นนี้ มีโอกาสเพียง 0.001% ที่จะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้
ก็นั่นแหละ แต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่าจะมองหาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นอะไรเลย จนตอนนี้ฉันเริ่มคิดแล้วว่าบางทีฉันอาจจะคิดไปเองก็ได้ ซึ่ง ฉันก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ โอ้ย พูดคนเดียวนี่มันเหนื่อยชะมัดเลยเว้ย โอ้ย โอ้ย ส่วนเสาสัญญาณ ฉันเอามันไปตั้งไว้ที่ดาดฟ้าในขณะที่สภาพยานของเราพร้อมที่จะพังได้ทุกเมื่อเลย และเรื่องนี้ต้องขอบคุณโซเฟีย เธอซ่อมยานบางส่วนไปบ้างแล้วทำให้ยานยังคงสภาพได้จนถึงตอนนี้ โดยที่ไม่ถล่มลงมา การสละชีวิตของโซเฟีย ช่วยฉันเอาไว้จริงๆ ฉัน ต้องไปดูเครื่องส่งสัญญาณกับพวกเสบียงต่อแล้ว ไว้เจอกันนะ
ติดตามเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ได้ค่ะกับ 1 ฉากหลากเรื่อง ANNA EP3 ตอนเครื่องส่งสัญญาณ ได้ที่เว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com ค่ะ หรือฟังผ่าน Application Thai PBS Podcast ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และก็ระบบ Android นะคะ หรือฟังได้ผ่าน Podcast ในช่องทางต่างๆที่คุณกำลังรับฟังอยู่ค่ะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย ติดตามกันได้กับ Podcast Review ค่ะ